เกิดพูดถึงจังหวัดลำพูนก็ต้องคิดถึงงานนี้
ใช่ค่ะโคมแสนดวงนั่นเองใครๆก็รอคอยที่จะไปถ่ายรูป
ก็คือ ใช่ครับก็ ใช่ครับแล้วก็เป็นช่วงที่มีการประดับประดาโคมเป็นจำนวนมากถ่ายภาพเนี่ยสวยทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ตอนกลางคืนนี้ก็มีการประดับไฟด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเริ่มแล้ว
ค่ะ
ครับใครที่สนใจนี่ก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้เรามาดูรายละเอียดงานนี้กันกันนะครับที่จังหวัดลำพูนมีการเตรียมยกระดับเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนสู่เทศกาลในระดับชาติและระดับนานาชาติครับ ที่หอศิลป์สลาเลาเลืองตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนจัดเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนยกระดับเทศกาลประเพณีไปสู่ระดับชาติและนานาชาติจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนโดยบูรณาการร่วมกับวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารองค์การส่วนอองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเทศบาลเมืองลำพูนสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนเพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมแขนงต่างๆของชาติสู่สายตาของชาวโลกส่งเสริมการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประชาชนตลอดจนเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจและได้ประกาศเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนเป็นหนึ่งใน สิบหก เทศกาลประเพณีที่ได้รับการยกระดับครับ
ภายในงานก็จะมีการเสวนาการยกระดับเทศกาลประเพณี ประวัติความเป็นมาของเทศกาลโคมแสนดวง ที่มีจุดเด่นว่าทำไมเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูน ถึงเป็นที่รู้จักกันในระดับนานาชาติได้ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมการแขวนโคมล้านนาและโคมนานาชาติ และเปิดแลนด์มาร์คโคมล้านนาและโคมนานาชาติมีนิทรรศการองค์ความรู้โคมล้านนาและโคมนานาชาติ ซึ่งเริ่มไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ และยังมีกิจกรรมในการสาธิตทำโคมล้านนาด้วยนะคะ ส่วนในวันที่ สี่ ตุลาคมถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน จะเป็นกิจกรรมแขวนโคมบูชาองค์พระธาตุหริภุญชัยนอกจากนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ก็จะมีขบวนแห่โคมล้านนาและโคมนานาชาติยิ่งใหญ่ตระการตา เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ